ซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการเปิดฟรีวีซ่าให้กับหลาย ๆ ประเทศแล้ว
ครับ
นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ แบบว่าไม่ต้องเสียภาษีเรื่องของวีซ่าแล้วก็ค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ เป็นการยกเว้นกันไป เพื่อที่จะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาลไทยแล้วก็ติมอร์เลสเตนะคะมีการลงนามเรื่องของความร่วมมือ มีการเปิดฟรีวีซ่านะคะ ยกเว้นการตรวจลงตราประเภทท่องเที่ยว แล้วก็กระชับความร่วมมือเรื่องของการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศนี้ด้วยนะคะ โดยที่ประชุมครม.เห็นชอบตามที่ทางกระทรวงการต่างประเทศ มีการเสนอนะคะจัดทำเรื่องของความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตว่า ด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราประเภทท่องเที่ยวสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดา หรือว่าวีซ่าฟรีนะคะสำหรับท่องเที่ยวพำนักได้ไม่เกิน 30 วันก็คือพำนักได้นะคะอยู่ในไทยก็คือไม่เกิน 1 เดือนนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้นะคะนักท่องเที่ยวไทยนะคะก็มีการเดินทางไปที่ติมอร์เหมือนกัน ก็ต้องมีการขอวีซ่าในรูปแบบวีซ่า on arrival นะคะหรือว่า VOA นั่นเองนะคะก็ตอนนี้ก็มีการเปิดฟรีวีซ่าให้กับทั้งสองประเทศ เพื่อที่จะมีการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ดึงดูดการท่องเที่ยวจากทั้งสองประเทศนี้ด้วยค่ะ
ครับทั้งนี้นะครับก็คาดว่าจะสามารถลงนามร่วมกันได้นะครับในวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะครับสำหรับติมอร์เลสเตนะครับหรือว่าติมอร์ตะวันออกเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ในภูมิภาคอาเซียนครับเพราะเคยเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสยาวนานราวกว่า 400 ปีนะครับก่อนจะมาอยู่ภายใต้การปกครองของอินโดนีเซียเพียง 24 ปี และก็แยกประเทศออกมาในที่สุดครับ ซึ่งมีประชากรประมาณ 1 ล้านคนของชาวติมอร์นะครับ นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกมากกว่าร้อยละ 91 นะครับ และก็มีภาษาเตตุมกับภาษาโปรตุเกสนะครับ เป็นภาษาราชการนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ เพราะว่าภาคของการท่องเที่ยวถือว่ามันจะช่วยเรื่องของกระตุ้นในหลาย ๆ ภาคส่วนได้ เพราะว่าเมื่อมาเที่ยวแล้วก็ต้องมีการซื้อของซื้อจับจ่ายสินค้าอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นแล้วก็กระจายรายได้นั่นเองนะคะ